สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นะคะพามาชมสวนนะคะ หยุดงานนะคะ1วันนะคะ มาชมสวนมันแล้วก็จะไปดูนานะคะ มาติดตามชมกับแอนติยาเลยนะคะ เดี๋ยวนิตยากลับกล้องให้ดูก่อนนะคะ ค่ะ นี่ค่ะสวนมันนะคะ โตแล้วนะคะโตแล้ว จ้างเขาฉีดยาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ3 ไร่นะคะเบาๆไม่เยอะนะคะ3 ไร่นะคะ ลงทุนไป แล้วนะคะ3 ไร่นี้ลงทุนไปค่าไถนะคะ ค่าไถกับยกร่องก็ไร่ละ700ค่ะ3 7 21รองพื้นไปนะคะ ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ประมาณ10 กระสอบ 2,000 นะคะ3 7 21แล้วก็ค่าปุ๋ยขี้ไก่อีก 2,000 นะคะ ค่ะ 4,000 แล้วนะคะ จ้างฉีดยาไร่ละ200นะคะ ซื้อยากระปุกละ550นะคะลงทุนนะคะอันนี้ก็ลองดูนะคะอินทยาก็ทำมาหลายปีแล้วนะคะทำสวนมันก็ลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ก็จดไว้อยู่นะคะว่าเราจะ ลงทุนไปเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ทุกปีก็ได้อยู่นะคะ แต่ไม่เยอะนะคะ พอได้ กำไรนิดหน่อยนะคะเนาะก็ชาวไร่เราไม่รู้จะทำอะไรเนาะค่ะเนาะ ก็ลองดูนะคะ ปีนี้ ทุ่มเต็มที่เลยนะคะ ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าราคามันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าปีที่ผ่านมาราคามันดีนะคะ โลละ3 บาทนะคะ ถึง4 บาทนะคะ แต่ปีนี้ไม่รู้ว่าราคามันจะเท่าไหร่นะคะ ก็มารอติดตามชมนะคะ แล้วก็มาชมกันนะคะว่าไอเดียจะลงทุนส่วนนี้เท่าไหร่นะคะ ที่ดิน3 ไร่นะคะ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ตรงเนี้ย ไม่เยอะนะคะ สามเหลี่ยมนะคะ ลงมาแบบนี้นะคะ ติดสวนยางผู้ช่วยนะคะ ค่ะ มีที่3 ไร่นะคะไอเดียก็ไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ มัน3 ไร่นะคะ ค่ะ ก็มารอติดตามชมนะคะ ว่าผลลัพธ์จะได้เท่าไหร่นะคะ ค่ะ ต่อไปก็เราก็จะไปดูที่นานะคะ ที่หว่านไว้นะคะ มาติดตามชมกับแอนติยาเลยค่ะ วันนี้พาชมทุ่งนะคะ เราจะไปกันเลยนะคะ จากสวนมันก็ไปที่นาก็ไม่ไกลนะคะค่ะ ประมาณ700-800 เมตรนะคะ เดี๋ยวนิตยาจะพาไปนะคะ ก่อนไป ดูนานะคะ ก็ไปดูสวนยางก่อนนะคะ ไปดูสวนยางก่อน ถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็สวนยางของแอนติยานะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะให้คุณน้ากรีดให้นะคะ สวนยาง ค่ะ ประมาณนี้ไม่เยอะนะคะ สวนยางก็ไม่เยอะเท่าไหร่ มาดูนะคะว่าออกไหม คุณน้ามากรีดหรือยังเนาะ วันนี้เห็นแต่มอเตอร์ไซค์นะคะ ค่ะ มาดูสวนยางนะคะ มันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ นิตยาก็จะไปกรอกที่ฝุ่นมาใส่อยู่นะคะ ชมไร่ชมสวนนะคะ อ๋อ คุณน้ามาหยอดน้ำกรดนะคะ ค่ะ ก็จะเดี๋ยวนะคะ แอนติยาจะกลับกล้องให้ชมนะคะ นี่คุณน้ามาหยอดน้ำกรดนะคะ เดี๋ยวไปถามคุณน้าก่อนนะคะ ว่ากรีดได้กี่มีดแล้ว น้ำยางไหลดีไหมหรือว่ายังไงนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คุณน้านะคะกรีดให้ ได้กี่มีดแล้วคะคุณน้า
หกมีดแล้ว
หกมีดแล้ว ยางออกดีไหมคะคุณน้า
บ่ปานใด ยางก็ได้
อ๋อ ไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ แอนตยายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ กำลังหาเงิน ค่ะ อันนี้ก็ผสมน้ำกรดนะคะ ส่วนผสมน้ำ 10 ลิตรนะคะ น้ำกรด 1 ลิตรใช่ไหมคะคุณน้า กระปุกหนึ่ง 1 ลิตรใช่ไหม เนี่ย
แม่น
ขวดหนึ่ง 1 ลิตร ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ วันนี้พามาชมสวนยางนะคะ สวนยางแอนติยาก็ใกล้ๆห้วยน้ำเที่ยงนะคะ ออกไปด้านนี้ก็จะถึงห้วยน้ำเที่ยงแล้ว สวนปาล์มเนี่ยค่ะ ชลประทานบ้านห้วยน้ำเที่ยงใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็ใกล้นาลุงด้วยนะคะ ประมาณ 2 กิโลมั้งค่ะ ถึงนาของลุง ค่ะ เดี๋ยวแอนติยาจะพาไปชมนาหว่านดีกว่านะคะ ค่ะ มา วันนี้ไม่ใช่ว่างนะคะ ลางานมา 1 วันนะคะ ไม่ไปทำงานนะคะ ก็มาดูสวนมันกับสวนยาง แล้วก็จะไปดูที่นาข้าวที่หว่านไว้นะคะ ดูนะคะ แอนตยามาสวนยางเจออะไรนะคะ เห็ดปวกนะคะ ค่ะ หลังจากที่ชมสวนยางแล้วนะคะ แอนตยาก็จะไปดูนาข้าวนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันไหนไม่ได้ทำงานก็จะมาเรียนกรีดยางนะคะ ค่ะ ก็มาถึงนาแล้วนะคะ แอนตยาก็จะพาไปชมนาข้าวนะคะ ไปกันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเถียงนาของแอนตยาเองนะคะ เถียงนา แล้วก็สวนมันไม่เยอะนะคะไร่สองไร่เนี่ยค่ะตรงนี้ เพิ่งปลูกนะคะเนี่ย ไม่เยอะนะคะ เราก็จะลงไปดูที่นานะคะ โอ้โหทางนะคะ เดี๋ยว กล้องไว้ก่อนนะคะ ค่ะถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็ทางลงมานะคะแอนตยาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พามาชมนะคะนี่ค่ะ นาที่หว่านไว้นะดูคะนานะคะ คะนาก็อาจจะได้จ้างนะคะ ก็ไม่เยอะนะคะแอนตยาหว่านก็ประมาณ10 ไร่นะคะ ค่ะ แล้วก็อีก10 ไร่ทางนี้นะคะ ให้น้องเขาทำนะคะ ค่ะ เพราะว่าเขาหว่านกล้าไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ทางนี้น้องเขาหว่านกล้าไว้แล้วนะคะ ให้น้องทำนะคะ เพราะอียาก็ไม่ไหวนะคะ หว่านเอา10 ไร่พอนะคะ ค่ะ10 ไร่ก็ฝั่งนี้นะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ยาก็หว่านแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ กำลังสวยนะคะ ก็ จะมาใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ ค่ะ ทำระดับน้ำไว้นะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ตัดหญ้าแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่า มันก็มีแต่จ้างเนาะค่ะเนาะแต่ไม่เป็นไรก็จ้างลูกพี่ลูกน้องกันแหละค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็น น้องสาวลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ ที่มาทำนะคะ ก็หว่านกล้าไว้เขาจะดำเอานะฝั่งนี้นะคะ เขาทำหลายที่นะคะ เขาทำหลายที่นี่ค่ะหว่านกล้าไว้ หว่านกล้าไว้แล้วน้องเขาจะมาดำเอานะคะ ก็วันดำก็ว่าจะมาช่วยเขาอยู่นะคะ ค่ะ อีกไม่นานหรอกค่ะ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยเพราะว่าน้องเขายังไม่ใส่ปุ๋ยเพราะว่าเขาดำอีกที่หนึ่งยังไม่เสร็จเนาะค่ะแล้วเขาดำเขาทำหลายที่นะคะ เพราะว่าเขามีรถไถต้องส่งงวดรถไถก็เลยทำนาหลายที่เผื่อสิ้นปีจะมีรายได้ส่งงวดรถไถนะคะเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะค่ะ ก็มาชมของแอนทิยาฝั่งนี้นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะนา10 ไร่นะคะ ค่ะฝั่งโน้นก็จะเป็นชลประทานบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะนาอินทยาก็ติดห้วยน้ำเที่ยง นั่นก็จะเป็นสวนปาล์มแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีถนนไป ทางโน้นนะคะ ที่สวนยางแอนตยานะคะ มันจะไปทะลุกับ ใกล้ๆลานมันของห้วยน้ำเที่ยงนะคะ ซอยที่ ชลประทานบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ มันจะเชื่อมต่อกันนะคะ ค่ะ ก็ไกลจากบางปูไม่ไกลนะคะ ประมาณ ถ้าไปถึงถนนโน้นก็ประมาณโลครึ่งนะ เข้ามานาอินทยาก็ประมาณ2 กิโลนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้มาเอฟดูเอฟวันนี้นะคะ พามาชมนะคะ พามาชม สวนนะคะ วันนี้เอตยาก็ไม่ได้ไปทำงานนะคะ ก็เลยมาดูสวนมันแล้วก็มาดูสวนยางนะคะ แล้วก็มาดูนากำลังมีหญ้าเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นาหวานมันก็แบบนี้นะคะ ก็ได้จ้างเขาฉีดยาแล้วก็ฉีดยาด้วยนะคะ แล้วก็จ้างตัดหญ้าเลยค่ะแอนตยาก็ว่ามันจะไม่คุ้มเท่าไหร่เนาะค่ะเนาะทำนา แต่ว่าก็ลองทำดูปีนี้ก่อนนะคะ ว่าลองทำดูก่อน10 ไร่ว่าจะใช้งบประมาณเท่าไหร่นะคะ ถ้าคิดว่ามันไม่คุ้มนี้แอนตยาก็จะให้น้องเขาทำหมดเลยนะคะ ค่ะ น้องที่เขามาทำตรงนี้นะคะ ค่ะ เพราะว่ามันจ้างหมดเลยนะคะ แต่ว่าหว่านนี่ไม่ได้ไม่หว่านนี่หว่านเองนะคะ จ้างรถไถ จ้างตัดหญ้าแล้วจ้างฉีดยาฆ่าหญ้าด้วยนะคะ ค่ะ ดูนี่นะคะ10 ไร่นะคะแอนตยาหว่านก็ ไม่เท่าไหร่นะคะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอนตยาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ